กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมก็ วันนี้มันก็ดูแปลกตาไปนิดนึงนะ เพราะว่าตอนวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom ก็ <laughs> ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปกาชานั่นแหละ แต่ขอเล่าที่มานิดนึงว่าคลิปนี้มาได้ไง คลิปนี้เนี่ยมันมาเนื่องจากที่อ่าไอ้นิวเพื่อนผม ไอ้นิวเนี่ยอ่า คือ ปกติผมก็ซวยมันก็ซวยนะ คือเราซวยพอๆกันอะผมกับไอ้นิวอะ ก็คือวันเนี้ยมัน มันรู้ว่าผมอยากได้ไอ้คุกกี้นางฟ้าทะเลไง มันรู้ว่าผมอยากได้ไง มันเลยไปรีไอดีมาแล้วมันดันสุ่มได้คุกกี้นางฟ้าทะเล มาเอามาขิงกูอะ <laughs> ก็เออก็เอาตรงเอาตรงเอาตรงนะ คือมันปกติมากเลยเว้ย ปกติมากเลยที่การไอ้ขิงกันไปขิงกันมา เออ แต่จริงผมไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก ก็อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นมาได้ประมาณ สามหรือสี่วันนี่แหละ เออ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่ามีคุกกี้หรืออะไรมีอะไรประมาณไหนบ้าง คุกกี้ epic ผมก็ไม่ได้เยอะนะ ไม่มี Ancient หรือ Legend เลย ส่วน Arena ผมก็ไม่ค่อยได้ลงอะ ตามจริงก็ว่าแทบสู้ใครไม่ได้ด้วยซ้ำอะ เพราะอยู่ Diamond สามนะ เพิ่งขึ้น Diamond มาเลยแหละ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดตู้ Brown Sugar ซึ่งเตรียมมาแล้วเนี่ยประมาณ สิบ สิบสี่ สิบสี่ก็คืออ่าร้อยสี่สิบครั้ง ร้อยสี่สิบครั้ง ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ คือขอพูดคุกกี้ที่ผมอยากได้แล้วกัน ตัวแรกเนี่ยแน่นอน เอ่อ Epic ไม่ใช่ Epic อ่า Ancient หรือ Legend ตัวไหนก็ได้ ถ้าเป็น Epic เนี่ยก็ขอเป็น เอ เค เอ เค หรือไม่ก็บาชูก้า บาชูก้าผมจะสองดาวแล้ว คือผมกด อ่ะผมขอเมาส์เลย ผมกดเศษจนได้เศษประมาณ สิบแปดเศษแล้วอะ แล้วบาชูก้าออก ตอนแรกผมเก็บกะจะเก็บเศษแบบครบให้ครบไปแล้วอะแต่บาชูก้าออก what แล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้เนี่ยก็เป็นมัดแลน เพราะว่าผมอยากเล่นทีมตีความเร็วไง เอ้ย ความเร็วโจมตีไง เออ อืม มีอะไรไหม ก็น่าจะมีแค่นี้นะ แค่นี้แหละ คือตัวอื่นผมก็ไม่ได้ อ่า อยากได้อะไรมาก แต่บอกตรงนะอยากได้นางฟ้าทะเลเว้ย เพราะว่าเคยเลิกเล่นไอ้เกมนี้ เพราะว่าผมเปิดไม่ได้นางฟ้าทะเลแล้วสู้ใครไม่ได้เลย อันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่นะ ส่วน ไอ ดี เก่าแน่นอนครับ ตามธรรมเนียมช่องเราหาย ทำ ไอ ดี เก่าหาย ก็เริ่มเปิดกันเลยเนาะ โอ้กินเวลาไปสามนาทีแล้ว เออแล้วถ้าเราเปิดจนพอใจแล้วเนี่ยเปิดจนได้ประมาณ epic หรืออะไรพวกนี้แล้ว จนพอใจแล้วเนี่ยเราก็น่าจะเปิดสมบัติด้วย ผมอยากได้สมบัติไอ้ผ้าคลุมอันนี้ผ้าคลุมโจมตีเร็วอ่ะ ผมยังไม่มี เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีอ่ามานับดูกันว่าเราได้อะไรบ้าง ในการสุ่มครั้งนี้นะ สามพันแรกไป เฉีย แดงกำไปหนึ่งที โอเคเศษบาวชูก้าเป็นยี่สิบเก้าเอ้ยอัพเป็นสองดาวแล้ว โอเคเราอัพบาวชูก้าสองดาวแล้วนะ คราวนี้มา epic มา epic ชัวร์ ปลาหวานแต่กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว กี่ตัว กี่ตัว ตัวเดียว ถ้าผมมองไม่ผิดคือตัวเดียวนะแต่ตากูค่อนข้างแย่มาก อาจจะมีสองตัว มโน มโนล้วนๆ epic ตัวอะไรออก ขออะไรก็ได้ที่ไม่เลวร้าย โอ้กูนึกว่ามาตัวแรกกูนึกว่ามาตัวแรกอ่ะ เอ้าไอ้คุกกี้แรตัวนี้ผมยังไม่มีเลย เสียดูตัว มาอันนี้คุกกี้คอมมอน นางฟ้าขอนะขอมีทะเลตามหลังได้ไหม ขอมีทะเลตามหลังได้ไหม น่าจะมาตัวท้ายแหละ มาข้างล่างมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วตัวเป็น ก้าวชูก้า ก็เป้าหมายครับเอาบาชูก้าขึ้นสามดาว ยิงมา ปึ๊บบาชูก้า เสร็จ ก็เป็นบาชูก้า ดวงสมพงษ์กดข้ามไปเลยกัน อืมอัพบาชูก้าก่อนดีกว่า ดูซิว่าวันนี้มันจะขึ้นสามดาวได้ไหม อัพไป เราชูก้า ขาดอีกอ่า ยี่สิบ เออสิบเจ็ดเศษใช่ไหม ก็เนาะเยี่ยมมือตึ๊บเลย เมื่อกี้บาชูก้าออกรัวๆอ่าขาดอีก สิบเจ็ดใช่ไหม ช่างแม่งแล้วกัน ซูมต่อ เราเปลี่ยนตู้บ้างไหม อ่ะลองมา ครั้งที่สาม epic แล้วไปกี่ตัว กี่ตัว ขอสองได้ไหมอ่ะผมยังไม่เคยมี epic สองรอบสองตัวสองตัวในครั้งเดียวสักครั้งอ่ะ ไปตัวเดียวก็มาวะ แต่ขอตัวดีๆอ่ะขอตัวที่กูได้ใช้อ่ะ epic หัวตัวแรกเลยเหรอตัวแรกเลยเหรอ ไปกามอง ต่อสู้ความมืดเพื่อสันติภาพใครวะ ไอ้เหี้ยรถโดม กูเกลียดมึง อืมมัน มันดีไหม มันจะอยู่ในเมตาอยู่ไหมอะ ไม่น่าจะอยู่แล้วเนาะ โอเค ต่อ สามพันครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ โอ้มาตัวเดียวโดด แดงกันไปอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ครับเศษบาวชูก้านะครับ มารัวรัว อ่ะลองตู้นี้บ้าง เพื่อมันจะออกเพื่อมันจะดูดีขึ้นเอ๊ะแต่ตอนนี้ไมเลทเนี่ยเราได้แล้วนะหนึ่งตัว คุ้มค่าครับ อ่ะเพื่อมันจะดีขึ้น ตอนนี้เราเหลือแค่สิบรอบเองนะ มา เชี่ยดีขึ้น ดีขึ้นก็เฮียแล้ว ดีขึ้นก็เฮียแล้ว มันคิดอะไรอยู่วะโอ้โหทรีโอ้โห เข้าไลท์ อีกรอบดิ ฮะเอาจริงดิ ไม่มีเศษสักเศษเลย ไปตู้เอ่อซากุระบ้าง หรือกลับมาเบาชูก้าดีวะ อ่ะ เศษเบาชูก้าตามจริง แต่ถ้ารอบนี้ตู้นี้ไม่ออก epic แล้วเดี๋ยวถ้าตัวนี้ไม่ออก epic นะ ผมจะสับตู้อื่นแบบชัวร์ๆแล้วตอนนี้ มา ตัวอะไรประเด็นกี่ตัวด้วย กี่ตัวด้วย กี่ตัวด้วย ตัวเดียวอีกแล้ว มาเฮ้ ตัวที่กูได้ใช้อะมาเฮ้ กูไม่หวัง Ancient กูไม่หวัง Legend นะ กูหวังเดียวกูหวังมาได้ epic แล้วตอนเนี้ย นางฟ้าขอทะเลตามหลังอุ้ย สัตว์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  โอเคมา มา ได้เป็น เธอว่าคุกกี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงใคร เคฟสตรอเบอรี่ เฮ้ยตัวนี้ก็ผมอยากได้ ตัวนี้ผมก็อยากได้ เฮ้ยตัวนี้ดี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  เครป เฮ้ยไม่มี epic บางตัว เครปสตรอเบอรี่ ก็ใช้ได้อยู่นะได้เครปมาเนี่ย แต่ สับตัวอื่นไหม ตู้นี้ตู้เดิมดีไหม คือตอนนี้เราเหลืออีกอ่าเท่าไหร่วะสักประมาณ ช่างแม่งขี้เกียจคิด <laughs> ขี้เกียจคิด โอเคตู้ไหนดี สามตู้นี้ เอาตรงนะเปาชูก้ามันก็เก่งแหละ ขอดูก่อนว่าเราขาดใจเย็นเกรฟ <laughs> เพิ่งสุ่มได้ปุ๊บโปรโมชั่นมาเลย ขาดอีกสักเอ่อ ขาดอีกยี่สิบสอง ก็จะได้สามดาว ว้าว งั้นก็อ่าเปาชูก้าแล้วกันตัวนี้ ไอ้เหี้ยกูกลับมาทีไร แดงกำไปอีกหนึ่งที โหเศษบาชูก้าห้าเศษ ถือเป็นเรื่องที่ดี ฮันนะกี่ตัว จะกี่ตัว ขอสองตัวได้ไหมอ่ะเออตัวเดียวก็บุญหัวกูเลยนี่หว่า เฮ้ยมองไม่ทันอะกี่ตัว จะตัวเดียวปะรู้สึก ถ้าให้เดานะเปาชูก้า ให้เดานะเปาชูก้า ยังไงก็เปาชูก้า นึกว่ามาตัวแรกนึกว่ามาตัวแรก หัวหอม เศษนางฟ้า เศษ เชียร์เปาชูก้าจริงด้วย อันนี้เป็นคุกกี้สตรอเบอรี่ บีทรูท นินจา ยังไม่มาอีกแล้วเนี่ย โอเค มาแล้ว ตัวอะไร สภาพเดิม โอเคครับเปาชูก้าสามดาว บาวชูก้าสามดาวเรียบร้อย ครับก็บาวชูก้าครับขึ้นเป็นสามดาวครับอัพก่อนเลย ฮะ กูจะจำไว้นะมึงสามดาวแล้วบาวชูก้าไม่ต้องออกไปอีกนะ ไม่ต้องออกไปอีก ถึงตัวมึงดีแต่อืม ให้ตัวอื่นได้ออกบ้างกูกูก็จำเป็นนะต้องใช้ตัวอื่นอะ ตัวซากุระผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว คือ ถึงตัวมันเก่งในไอ้ พี วี อี อ่ะ พี วี พี ไม่เท่าไหร่อ่ะ อ่าอันนี้แล้วกัน อีกสิบไม่ใช่สิบไม่ใช่ไม่ถึงสิบแล้วตอนเนี้ย ไม่ <laughs> ถึงสิบแล้วนะไม่ถึงสิบแล้วนะตอนเนี้ยไม่ถึงสิบเลยนะ มา อีพิก แต่ตัวอะไรประเด็นกี่ตัวด้วย พูดคำนี้เมื่อกี้รอบแรกกูเนี่ยสักเออเมื่อกี้รอบที่สองหรือสาม กี่ตัว กี่ตัวกี่ตัวสองตัวสองตัวสองตัวครั้งแรกของชีวิต ตั้งแต่ ไอ ดี หลักมายัน ไอ ดี รอง และยัน ไอ ดี นี้สองตัวครับครั้งแรกของชีวิตกู ทำไมมันดูรันทดจังวะ ครับมา ขอตัวดีที่กูได้ใช้งานขอตัวที่กูจะได้ใช้งาน มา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 ไปกาโบ ย้อนกลับไปชีวิตที่ก่อนดักโกดักช็อกโก้ไอ้ดักโกโก้เออ แม่งสับสนได้ชื่อสองตัวนี้ดักช็อกโก้ดักโกโก้อะไร อู้เศษมา ไรแหละ แข็งอยู่ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไรถ้ากูไม่ได้ไม่ได้ตาฝาดจริงไม่ได้ตาฝาดจริงด้วยไม่ได้ตาฝาดจริงด้วยไปกามอง โอเค ก็ตัวนี้ผมก็ได้ใช้งานอยู่นะเพราะว่าตัวมันก็เป็นเมตาด้วยเนาะ ก็ถือว่า ก็ดี แต่ อืม สองดาวเอ้ยไม่ใช่ขึ้นหนึ่งดาว คือตัวมันดีอะตรงที่ว่ามันทำให้อ่ามันทำให้มันแทงได้ แล้วมันก็ทำให้แผงอย่างแผงแผงอย่างแผงอย่าง ไม่ใช่พูดแผงหลังแผงหลังอะตายเนี่ย ทำให้แผงหลังเนี่ยตายยากขึ้นด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ เอาหัวเอามาแทนไอ้กระต่าย ไหมเหรอเสิร์ฟแพ็กเกจให้กูอีกเหรอ ตอนนี้ครับเราเหลืออีกแค่สามรอบเท่านั้น สามรอบสุดนี้เราจะได้ไหมแต่ตอนเนี้ย ไมเลดเนี่ยถ้าอันนี้ผมตรงนะถ้าไม่ออกจริงๆเนี่ยผมจะแลกเป็น เอ เค นะ เพราะว่าอ่าอ่า เอ เค เนี่ยมันค่อนข้างเป็นตัวที่เมตานะ มันคือมัน เอ เค มันเก่งที่เป็นซับนั่นแหละ มารอบนี้ ไม่มี ได้ไหมตาหวานไหม หวานมาก อืมเศษซากุระหนึ่งชิ้น สามครั้งสุดท้ายครับ ไม่น่าจะได้นะ ไม่น่าจะได้นะแดงกลับอีกหนึ่งที อัฟริกาโต อ่ะเรามาเปลี่ยนแบบนี้มานี่สองครั้งสุดท้ายแล้วนะ สองครั้งสุดท้ายแล้วนะ โอ้โหมาสองตัว จี จี ครับ แดง รู้สึกว่าเราได้ตาแดงเยอะมากเลยอะ เมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกไม่ได้เศษอีกปีกแล้วนะ โอ้กินอาหารตัวเดียวอย่างนี้ ตัวเดียวอย่างนี้โอ้แดงปิดคลิปได้เหี้ยมาก เปาชูก้าอีกแล้วเหรอ ถือว่าก็คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่แหละ แต่มันไม่ได้คุ้มมากมากคุ้ม คุ้มมากคุ้มไม่อะไรเนาะ อืม ก็เดี๋ยวจะน่าน่าจะต้องไปดองมาอีกแล้วมาเปิดเพิ่ม ถ้าใครอยากเห็นคลิปอย่างนี้อีกก็ครับ ก็เดี๋ยวจะลงให้นะ แต่น่าจะ อ่าชาติหนึ่งมีหนอะ ตามจริงก็แอบขาดทุนตรงที่เรา ได้เศษวิญญาณแบบ ร่อยหรอ เศษวิญญาณพวกเศษวิญญาณ epic เนี่ยไม่ค่อยออกเลย ดาโกโก้มันอยู่ยังอยู่ใน meta อยู่ไหม อันนี้เดี๋ยวผมไปค้นมาดูก่อน แต่ผมคิดว่าไม่น่าอยู่แล้วนะดาโกโก้ ดาโกโก้กับรถนมอ่ะ เออ ไม่น่าอยู่ใน meta แล้ว น่าจะที่อยู่ก็น่าจะจริง น่าจะเป็นในตัวเนี้ย เออ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครที่อยาก add เพื่อนครับ add มาได้ครับ ผมอยู่เซิร์ฟ อ่า ดาโกโก้เนาะ ก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าขาดทุน คุ้มเล็กน้อย แต่ก็ขาดทุนเล็กน้อย อะไรของกูนะ ครับก็วันนี้บ๊ายบายครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยว อ่า อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมเนาะ